ทุกวันนี้เราอยู่ในโลกที่อะไรทุกอย่างต้องเร็วหมดต้องง่ายต้องทันใจ แต่ทุกคนเคยสังเกตไหม ยิ่งเราทำในสิ่งที่มันง่ายเท่าไหร่อะเราก็รู้สึกว่าชีวิตของเราว่างเปล่าขึ้นเท่านั้น เพราะความง่ายทันใจมันอาจจะทำให้เรารู้สึกดีได้ชั่วคราว แต่สิ่งที่มันเติมเต็มเราจริง ๆ คือสิ่งที่มีความหมายมากกว่าสิ่งที่มันง่าย และสิ่งที่มีความหมายส่วนมากเลยมันได้มายากกว่า วันนี้เราจะมาพูดเรื่องนี้กัน
Good morning ทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่น่าสนใจกันอีกแล้ว คืออย่าทำในสิ่งที่ง่ายทันใจให้ทำในสิ่งที่มีคุณค่าแทน แปลว่าอะไร เดี๋ยวเราจะค่อยๆดูไประหว่างวันนี้ อ๋อ เอ็นดู น้องจะตายอยู่แล้วอะไปต่างจังหวัดมาไม่ได้รดน้ำต้นไม้น้องเลย เอ็นดูอะทุกคน ดูสิ เหลืองหมดเลย ช่วงนี้สิ่งที่เราพยายามทำอยู่คือ stretching ทุกวัน แล้วก็จะมาดูroutine การยืดตัวตอนเช้าของเรากัน ทุกคนในชีวิตของเราอ่ะเราจะพยายามเลือกทำในสิ่งที่มันง่ายไว้ก่อนใช่ไหมเพราะความง่ายมันทำให้เรารู้สึกดีได้แบบทันที อย่างเช่นสมมติถ้าเราทำงานกลับมาบ้านอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องง่ายมากที่เราจะนอนดูซีรีส์ไปยาวๆ เพราะมันทำให้เรามีความสุขได้แบบทันที มันจะเป็นเรื่องยากกว่าที่เราจะต้องมาอ่านหนังสือมานั่งฟังพอดแคสต์ การดูซีรีส์มันง่ายไม่ต้องใช้ความพยายาม แต่การฟังพอดแคสต์การอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองอ่ะมันช่วยให้เราเติบโตในระยะยาว หรืออีกหนึ่งตัวอย่างการที่เราทำสิ่งที่ง่ายคือเราเลือกทำงานที่มันปลอดภัยสำหรับเรา แทนที่เราจะเปลี่ยนสายงานหรือไปเริ่มทำธุรกิจของเราเองที่เราอยากทำเพราะว่าการที่เราอยู่กับงานตอนนี้ของเราอ่ะมันง่ายกว่า เราไม่ต้องไปคิดเปลี่ยนงาน เราไม่ต้องไปสมัครงานใหม่ อันนี้คือการเลือกทำในสิ่งที่มันง่ายกว่า ขออีกหนึ่งตัวอย่างการที่เราอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic มันง่ายกว่าที่เราจะไม่บอกเลิกใช่ไหมมันง่ายกว่าที่เราจะอยู่ในความขัดแย้งนั่นแหละ เพราะเราไม่ต้องไปต่อล้อโต้เถียงกับใคร เราเลี่ยงจะพูดความจริงเพราะเรากลัวความขัดแย้ง เพราะว่าการอยู่ในความสัมพันธ์นั้นมันง่ายถึงแม้มันจะ toxic การที่เราจะเอาตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์นั้นนะมันยากกว่า เราก็เลยไปติดอยู่แต่ความสัมพันธ์ที่มัน toxic แล้วไม่ยอมเอาตัวเองออกมา เพราะมันง่าย สิ่งที่ง่ายมันจะให้ความสบายกับเราชั่วคราวทุกคน แต่สิ่งที่มีความหมายสิ่งที่เราต้องลงแรงพยายามทำเช่นการอ่านหนังสือพัฒนาตัวเอง การเปลี่ยนงานไปใส่งานที่เราอยากทำกว่า การออกจาก relationship ที่ไม่ช่วยเสริมสร้างเรา สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ยากกว่า แต่ว่ามันมีความหมายทุกคน สิ่งที่มีความหมายมันจะใช้ความกล้าในการลงมือทำมันจะใช้ความพยายามของเราหน่อย แต่ผลลัพธ์แบบมันจะคุ้มค่ากว่าในระยะยาว คืออย่างแรกเราต้องสร้างระบบทุกคนไม่ใช่หวังพลังใจของเรา สิ่งที่ง่ายก็คือเราอาจจะคิดว่าสิ่งที่เราอยากทำตอนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้คงมีแรงทำพรุ่งนี้คงมีแรงบันดาลใจในการทำเอาไปทำพรุ่งนี้ดีกว่า แต่ทุกคนสิ่งที่มีความหมายอ่ะไม่ใช่สิ่งที่ง่ายนะ สิ่งที่มีความหมายต้องการระบบ อย่างเช่นการวางแผนการทำซ้ำได้ มีความสม่ำเสมอกับมันทำให้เราได้ผลลัพธ์ระยะยาว อย่างเช่นแทนที่เราจะนั่งอ่านหนังสือวันเดียวจบ เราควรจะทำให้มันเป็นระบบทำให้เราได้ทำทุกวัน อย่างเช่นอาจจะวางแผนอ่านหนังสือวันละหนึ่งหน้า แล้วเมื่อจบเล่มมาลองทำโน้ตสรุปมันออกมา อะไรอย่างเงี้ยสร้างระบบให้กับมันหน่อย อย่างเช่นตอนเช้าของเราเราก็มีระบบก็คือเราต้องทำ morning journal ในชีวิตของเรานะการทำ morning journal เป็นการทำสิ่งที่มีความหมาย เพราะว่าเราสร้างระบบให้กับมัน เราสร้างกรอบให้กับมัน เรามี template ให้กับมันในการทำทุกๆวัน ฉะนั้นมันจะทำได้ในระยะยาวมากขึ้น อย่างการอ่านหนังสือเนี่ยมันก็จะมาคู่กับ morning journal เลยทุกคน เพราะว่าเรามีส่วนของการอ่านหนังสือด้วยใน morning journal ทุกคนก็ต้องลองสร้างระบบของตัวเองดู ระบบตอนเช้า ระบบของตอนเย็น ระบบชีวิตของเราว่าในแต่ละวันเราใช้ชีวิตประมาณไหน เราทำในสิ่งที่ง่ายทันใจอยู่ไหม หรือเราทำในสิ่งที่มีความหมาย งั้นตอนนี้ก็มาทำ morning journal กันทุกคน เราใช้เล่มนี้นะ Live the Dream ชดา น่ารักมาก ขอสร้างบรรยากาศด้วยการจุดเทียนเหมือนเดิม อันต่อมาคือเราต้องเลิกผัดวันประกันพรุ่ง การที่เราทำสิ่งที่ง่ายมันจะมาพร้อมกับการผัดวันประกันพรุ่ง การหลีกเลี่ยงทำในสิ่งที่เราควรทำ อย่างเช่นสมมติถ้าเรามีงานเยอะมากเลย แต่เราเลือกที่จะไถมือถือแทนที่จะไปทำงาน การทำในสิ่งที่มีความหมายคือการทำในสิ่งที่ยาก อย่างเช่นการฝึกวินัยของเรา การเรียนรู้ การพัฒนาตัวเอง การช่วยเหลือคนอื่นอะไรก็ตามที่มันสร้างคุณค่าในระยะยาว อย่างเช่นการผัดวันประกันพรุ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราก็คือการนอนทุกคน ช่วงนี้ขอยอมรับว่าเราอ่านนิยายก่อนนอน ยากมากที่จะนอนเพราะว่าอยากอ่านนิยายให้จบ เป็นการผัดวันประกันพรุ่งที่แปลว่าขออีก 30 นาทีเราจะนอน แต่กลายเป็นว่ามันก็มา 1 ชั่วโมง หรือนอนดึกไปทุกคน อันนี้ก็เป็นการผัดวันประกันพรุ่งเหมือนกันทำในสิ่งที่ง่าย ไม่ใช่ทำในสิ่งที่มีความหมาย หรือการผัดวันประกันพรุ่งที่ทุกคนอาจจะเจอได้ในชีวิตประจำวันก็คือการไปออกกำลังกาย เราจะรู้สึกว่าอุ้ยเดี๋ยวรอพรุ่งนี้ก่อนค่อยไปออกกำลังกาย เดี๋ยวรอมีชุดใหม่ก่อน เดี๋ยวรอมีอุปกรณ์ก่อนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือการผัดวันประกันพรุ่งเหมือนกันนะ เพราะว่าการออกกำลังกายที่จริงมันทำได้ทันทีเลย คือเราแค่เปิดคลิปเบเบ้แล้วเราก็เต้นตามมันก็โอเคแล้ว ฉะนั้นเพื่อค่าตรงนี้เราจะไปออกกำลังกายกันทุกคน เจอกันที่ยิม
จิมเสร็จเรียบร้อยทุกคนสำหรับคนที่อยากไปยิมสู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้
เรื่องต่อมาคือเราอาจจะต้องลองวางเป้าหมายที่ไม่ได้เกี่ยวกับเราดู เป็นเป้าหมายที่วางเพื่อคนอื่นไม่ได้เพื่อตัวเอง ความง่ายอะทุกคนคือเราสามารถทำทุกอย่างได้เพื่อตัวเองใช่ไหม เราแบบไม่ต้องสนใจใครก็ได้ เราทำเพื่อให้ตัวเองได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด เราทำเพื่อให้ตัวเองรอดอะอันนี้มันคือความง่าย เราเลือกความสะดวกสบายส่วนตัว แต่สิ่งที่มีความหมายอะมันจะส่งผลกระทบเชิงบวกต่อคนอื่นด้วย ยกตัวอย่างเช่นการแยกขยะ การที่เราแบบทิ้งขยะรวมๆกันเลยไม่ต้องแยกกันเป็นอะไรที่มันง่ายใช่ไหม มันง่ายต่อเรามากๆ แต่ถ้าเราแยกขยะด้วย เราทิ้งขยะให้มันถูกต้องอ่ะ อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่มีความหมายแต่มันต้องใช้ความพยายามของเราหน่อย แต่มันจะส่งผลกระทบเชิงบวกต่อคนอื่นนะ คือมันจะทำให้โลกของเราดีขึ้น โลกของเรามันกรีนขึ้นหรืออีกตัวอย่างสมมติว่าถ้าเรามีเพื่อนคนหนึ่งที่มาปรึกษา ปัญหาชีวิตกับเรา แทนที่เราจะบอกว่าอย่าคิดมากเลยแล้วก็เปลี่ยนไปคุยเรื่องอื่นเพราะมันง่ายกับเราเราไม่อยากฟังเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนั้น แต่ถ้าเราพยายามเป็นผู้ฟังที่ดีอย่างเงี้ยลองรับฟังเขาเพราะเขาอาจจะแค่ต้องการคนฟังแค่นั้นแหละ ถ้าเรายอมเสียเวลาตรงนั้นไปหน่อย อันนั้นมันเป็นสิ่งที่มีความหมายใช้ความพยายามของเรา แต่มันส่งผลกระทบเชิงบวกกับคนอื่น อันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่เราทำได้เหมือนกัน ยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตเราโดยตรงคือ เราสามารถลง1วิดีโอต่ออาทิตย์ได้ คือมันเป็นสิ่งที่ง่าย เพราะว่าไม่ต้องใช้พลังงานมาก แต่เรายังพยายามที่จะลง2วิดีโอต่ออาทิตย์เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มีความหมายสำหรับเรา อย่างแรกเป็น vlog ที่จะทำให้ทุกคนได้รู้จักชีวิตของเรามากขึ้น เห็นชีวิตประจำวันของเรามากขึ้น อาจจะเป็นอะไรที่มันเข้าใจง่ายสำหรับหลายคน แต่อีกอย่างหนึ่งคือ sit down video ที่เราแบบพูดถึงเรื่องต่างๆ มันอาจจะ intense กว่า ลึกกว่าที่เราพูดใน vlog แต่เรายังอยากทำเพื่อที่จะให้คนที่อยากพัฒนาตัวเองได้เห็นมัน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำแล้วมีความหมายทุกคน มันส่งผลกระทบเชิงบวกต่อคนอื่น แต่มันต้องใช้ความพยายามของเรามากขึ้น เป็นอะไรที่เรายอมแลกได้ แล้ววันนี้ทุกคนเราต้องถ่ายวิดีโอที่จะลงอาทิตย์นี้นี่แหละ แต่ยังไม่ได้ถ่ายสักทีเพราะเราแบบมีข้ออ้างมากมาย อย่างวันเนี้ยฟ้าครึ้มมาก ฝนมันเหมือนจะตกเลย มันไม่ค่อยมีแดด เราก็พยายามคิดกับตัวเองว่า หรือวันนี้ไม่ถ่ายดีไปถ่ายพรุ่งนี้ดีไหมรอแดดมา แต่ทุกคนเชื่อเรา ถ้าเราไปถ่ายพรุ่งนี้นะ มันก็ไม่ได้ถ่ายอยู่ดี ฉะนั้นเราจะถ่ายวันนี้ให้ได้ ไปถ่ายวิดีโอกันทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วในช่องของ Rodjeep
ทุกคนแสงวันนี้แบบเป็นแปลกๆมากเลย แล้วตอนนี้เราร้อนมาก คือเพิ่งถ่ายวิดีโอเสร็จ <sighs> พลังงานหมด ทุกครั้งที่เราถ่ายวิดีโอคือแบบ พลังงานเรามันสูบไปหมดทุกทีเลยอะคือเราใช้พลังงานเยอะมากในการที่จะพูดตอนถ่ายวิดีโอ คือเราต้อง hype ตัวเองขึ้นมา เพราะปกติเราไม่ค่อยมีพลังงานเยอะ <sighs> แต่คุ้มค่าทุกคนหวังว่ามันจะเป็นวิดีโอที่ดีแล้วก็ช่วยทุกคนได้ ทุกครั้งที่เราอธิษฐานนะ เราก็จะชอบบอกว่า ขอให้วิดีโอเนี้ยเป็นวิดีโอที่สามารถช่วยคนใดคนหนึ่งบนโลกนี้ได้ ถ้าเราไปทำวิดีโอหนึ่งอันแล้วมันสามารถช่วยเปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่งได้อะเรารู้สึกว่า สุดๆอะคือเราสละเวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมงต่อคลิปใช่ไหม เพื่อที่จะช่วยชีวิตคนคนหนึ่งได้อะเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงยังทำเรื่อยๆ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาอยู่ด้วยกันนะ ทุกคนขออีกอย่างหนึ่งอย่าลืมติดตามเราทุกคน คือในช่องเนี้ย 60%ไม่ได้ติดตามเรา เราเชื่อว่าหลายคนในเนี้ยไม่รู้หรอกว่าเขาไม่ได้ติดตามเรา แต่ว่าคลิปของเรามันเด้งขึ้นมาเรื่อยๆ มันก็เลยทำให้เขาคิดว่าเขาอาจจะติดตามเราแล้ว แต่ความจริงแล้วทุกคนไปเช็คให้หน่อย ช่วยให้เราไปถึง 100,000 sub ที ก็ฝากด้วยนะทุกคน
เรื่องสุดท้ายที่เราอยากพูดถึงคือการออกจาก comfort zone เพื่อไปทำสิ่งใหม่ๆ การอยู่ใน comfort zone เป็นอะไรที่ง่าย ทุกคนน่าจะเข้าใจดีละ แต่สิ่งที่มีความหมายทุกครั้งเลยนะมันคือการที่เราต้องออกจาก comfort zone ไปทำอะไรใหม่ๆบ้าง แล้วความยากลำบากตรงนั้นบางทีมันจะพัฒนาให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นได้ เช่น การที่เราฝึกฝนทักษะใหม่อย่างเงี้ยเป็นการออกจาก comfort zone เรา เพราะว่ามันไม่ใช่ทักษะที่เรามีอยู่แล้ว ถ้าเราฝึกฝนทักษะพูดต่อหน้าคนอย่างเงี้ย ถึงแม้เราจะกลัวเพราะมันออกจาก comfort zone
มากๆ เราอาจจะไม่กล้าจะอยู่หน้าคนเยอะๆ แต่ในสักวันอ่ะทักษะเนี้ยเชื่อเราเนี่ยมันจะได้ใช้ในการที่จะช่วยคนอื่นได้ด้วย วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาออกจาก comfort zone กัน คือเราไม่เคยทำเพจ Facebook มาก่อนเลย แล้วช่องของเราใกล้ถึง 20,000 sub แล้วใช่ไหม เราเลยอยากทำเพจ Facebook ขึ้นมาเพื่อจะได้แบบสื่อสารกับทุกคนได้ง่ายขึ้น หรือทุกคนอาจจะคุยกับเราได้ง่ายขึ้น วันนี้เราก็เลยอยากโพสต์โพสต์แรกของเรา ซึ่งเรายังไม่รู้เลยนะว่ามันคืออะไร แต่ว่าเราจะมาออกจาก comfort zone กันทุกคน เพราะปกติเราไม่เคยเขียนแล้วก็แชร์เท่าไหร่ ก็เลยแบบไม่ค่อยรู้วิธีการเรียบเรียงตัวหนังสือ ไม่รู้การใช้คำพูดสวยๆอะทุกคน ไปทุกคนหาคอนเทนต์ก่อนนะ เดี๋ยวจะโชว์เพจ Facebook ของเราด้วยทาดาทุกคน ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ 8 คนถ้วน เพราะว่าเราเอาลงไปในกลุ่ม ตอนนี้ยังไม่มีโพสต์อะไรสักอย่างเลย เพิ่ง set up ไปเมื่อวาน สิ่งที่เราจะทำตอนนี้ก็คือเราจะถาม ChatGPT ว่าเราควรจะโพสต์อะไรดี ตั้งแต่มี ChatGPT ชีวิตก็ง่ายขึ้นมาก ควรโพสต์อะไรเป็นโพสต์แรกในเพจ ใส่หัวใจสีเขียว
สิ่งที่เราอยากมาแชร์ก็มีประมาณนี้ในการทำสิ่งที่มีความหมายไม่ใช่สิ่งที่ง่าย ก็อยากให้ทุกคนลองไปคิดกับชีวิตตัวเองนะว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ มันเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ชีวิตของเราจริงๆไหม และไม่ว่าทุกคนจะเลือกทางไหนหลังจากนี้ เราก็เชื่อว่ามันจะเป็นสิ่งที่ทุกคนพอใจแล้ว เพราะทุกคนได้รับข้อมูลในการตัดสินใจ เราไม่สามารถจะไปตัดสินใจแทนใครได้นะว่าเราจะทำอะไร ถ้าทุกคนมีคอนเทนต์ไหนที่อยากให้เราทำก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาใช้เวลาร่วมกัน เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะ บ๊ายบาย